โอ้ สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับไม่ได้เจอกันนานนะ วันนี้เจอโอ้โหเพื่อนอะไรวะเออ เขาเรียกว่า อาชีพเดียวกันนะครับขับรถเหมือนกันนะอาชีพนี้วิ่งงานเหมือนกัน โอ้ลงข้างทางแบบนี้โอ้ โอ้ ไม่รู้ว่าถนนลื่นหรือว่าหลับในนะครับ น่าจะถนนลื่นหรือเปล่าเพราะว่าฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะตอนนี้ ดูครับรอยลงนะ แต่ถือว่าน่าจะลงไม่แรงนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันไม่แบบ ไม่มีอะไรนะครับแค่ตะแคงเฉยๆนะ น่าจะไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ดู โอ้กระจกหน้ารถอะไรก็ไม่แตกนะผมผมขับผ่านเมื่อกี้แต่ว่าผมขับเลยมาแล้ว <laughs> ครับ นะครับโอ้โห ตรงนี้นี่ลงบ่อยมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมันเป็นทางตรงยาวเลยครับเนี่ยตรงเนี้ยเป็นทางตรงยาวยาวไป ยาวไปจนถึงนู่นถึงประโคนชัยเลยนะครับ น่าจะโอ้โห ทางตรงยาวแบบนี้น่าจะ ง่วงน่าจะอะไรนะครับง่ายนะครับ เย่เลยนะครับเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับผม